เอาไว้
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฝ้า นะครับน้อง น้องเพิ่มพูนเพิ่งออกได้หกชั่วโมงนะครับ น้องแบมก็มาเฝ้านำนะครับ เนี่ยนอน รับตาม่อยๆอยู่นะครับออกไม่ๆนะครับมื้อนี้ละ ช่วง อ่าบ่ายๆนะครับประมาณบ่าย โมงนี่แหละครับ ออกอยู่ทง
ตึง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 
ไกลจากบ้านประมาณ กิโลนึงแหละครับ
ตึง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 
ได้เอาใส่รถซาเล้งมา บ้าน ก็เลย บ่ได้เอาเข้าคอกให้อยู่ทั้งนอกนี่แหละครับแม่เล่า แม่เล่าก็ บ่คิดว่าจะออกมื้อนี้นะครับคิดว่าจะออกหลังปีใหม่ มึงมื้อเช้านี่เห็นมีอาการนะครับน้ำค่ำไหล สันนิษฐานว่าจะออกตอนแลงกับมื้ออื่น นะครับตอนเช้า ได้เอาไปลามกินยา อยู่ทงกินลูกเขาอยู่ทง ออกไปย่าง ควายหน่อยแข็งแรงเรานะครับ <laughs> เลยได้ตั้งชื่อให้นะครับตั้งชื่อให้
ผมพูน
เพิ่มพูนน้องเพิ่มพูนเป็นตัวแม่นะครับลูกเจ้าใหญ่ห่างหน้า นะครับลูกใหญ่ห่างหน้า
เลย
แม่เราก็ ห่วงลูก เลย พาพี่น้องมาเมือง ยังมาท่านได้เอาเขาคอกนะครับบ่เอาเขาคอก คาดว่าคืนนี้ก็จะให้นอน ทั้งนอก หน้าตา หน้าตาเป็นตาฮักครับ <laughs> นี่มีขวัญสองทางอยู่ตรงนี้
แมน
นะครับ ตรงระหว่างตา
นี่ นี่นะ
อันนี้เป็นเขา
แมน เอาเป็นหู
หัวโหนก <laughs> หัวโหนก <laughs> หัวโหนกหัวโหนกน้องเพิ่มพูนนะครับ
น้องชมพู่ชมพู่
รับตาหม่อยๆอยู่หนาวได้บู้ นะครับไข่อยู่ดอกลมแห้งมื้อนี้บ่มียุง นะครับก็สิปลูกไว้ด้านนอกนี่แหละครับ นอกคอกนี่ละ ส่วน ใส่เพิ่นหรือว่าน้องเพิ่นก็ออกแล้วล่ะ อ่า กินนม นะครับกินนมแม่ไปสองรอบแล้ว ส่วน แม่เล่าก็กอกยาไปแล้วนะครับ เอายาสตรี
หมดขวดเลย
ยาสตรีสิงเหนะครับกอก
หมดขวดเลย
<laughs> ขวดหนึ่งนะครับ เพื่อสิ บำรุงน้ำนมนะครับยาข้นนี่แหละเอามากอก
ตาให้มันกินหมดขวดเลยบ่
ให้ควายกิน ให้กินหมดขวดเลย นะครับก็ซื้อในร้านค้า
<laughs>
นะครับปีนี้โชคดีครับแม่ปุกลูกก็ออกเป็นตัวแม่ แม่ตู๋หลูนี่ก็ ออกลูกเป็นตัวแม่ได้ลูกสาวทั้งคู่ปีนี้
เป็นฝาแฝดเลย
โชคหมาน
พอแบบติ้ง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 
แม่ตู๋หลูตั้งชื่อลูกเล่าน้องคำคูณ แม่แม่ตู๋หลูนี่ เว้าถึงหรือเว้าผิดแม่ปุกลุก ตั้งชื่อให้น้องคำคูณ แม่ตู๋หลูนี่ตั้งชื่อให้น้องเพิ่มพูน นะครับน้องเพิ่มพูน โอ้ยสมคุณมาแกนคนแท้เนาะ
น้ำผมพูน
นอนรับตาหม่อยๆอยู่ หลานสาวกับ มาเฝ้าน้ำเด้ คน นอนกับคนรับตาหม่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย ได้ลูกตัวแม่ นะครับ ส่วนเล็บนั่นก็แกะแล้ว นะครับแกะเล็บแล้วเด้
ตาบังเล็บติล่ะ
อืม เล็บนี่แกะแล้วแกะเล็บออกแล้วนะครับ ที่เหลือนิดๆหน่อยๆนี่เวลายางในปูนซีเมนต์ก็หลุดออก
บ่เห็น
นะครับ แกะเล็บอ่อนออกแล้ว เล็บกล้วยหน่อย
<laughs>
เล็บกล้วยหน่อย เป็นไงล่ะ เมื่อยติ เมื่อยติ
ตาพิธีไป
โอ้ย เมื่อยติ เมื่อยติฮะ เอ้ยใส่มึงขวัญ ขวัญมีจักขวัญนี่ หนึ่งขวัญสองขวัญใส่ข้างนี้มีจักขวัญมึงดูน้องแบมเหนียวลูกเด้อ ให้เด้อ
อันอันนี้นะ
สามขวัญใส่อีกขวัญหนึ่งไปอยู่ทั้งไหน คือมีสามขวัญ <laughs> ฮะ คือมีสามขวัญลูก ขวัญที่สี่อยู่หม่องใด
โอ้ย
อืม ขวัญขวัญสี่อยู่หม่องใด เฮ้ย มึงหางดูมึงหางหางดอกวะ
นะนะ
<laughs> เอ้ยหางบ่ดอกอืม หางบ่ดอก
เอ้ย
นอน
ห่วงลูก
แม่เพิ่น แม่เพิ่นห่วงลูกไอ้ตุลู
ห่วงลูก รู้
เออ บ่เฮ็ดหยังดอก
ไม่เห็นหยังดอก เขาซื่อๆ
เป่าซื่อๆ เป่าน้องเพิ่มพูนซื่อๆ
แม่น
เนี่ย เอา
ผมพูนผมพูนผมพูน ผมพูนหน่อย
วี่หูแวบๆมัน
ติ้ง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 
มัน มันบ่มีขี้หูดอกว่าท่านมีดอกมันออกจากท้องมาใหม่ๆเนาะ โอ้ยเป็นตาหักตาแพงหน่อยๆ
จะจะจะ เล็บหน่อยเล็บหน่อยเอ้ยเล็บหน่อย โอ้ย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 
นอนอยู่นี่เด้อหล่าเด้อ
นอน
นอนอยู่นี่ฮอดมื้ออื่นเช้าเด้อ
แม่แม่
บ่ได้ไปทงเด้มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่บ่ได้ไปทงเด้ เนาะ บ่ได้ไปท
แม่ นอนตื่น
ง
หลานนอนตื่นเช้าไปได้ไปโรงเรียนว่าตา
จักเหลียวนักเรียนสิมาถามตาจังไดเนาะนักเรียนก็ต้องฮู้ตัว ลาพี่ลาน้องไปก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบา
อ้าว บาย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 
ย
บายบายน้องเพิ่มพูนบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายหู
ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณพี่ๆน้องๆสุผู้สุคน
โอ้ยดึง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  ไป หาแม่ไปไปลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นได้ปะ ลม